วดำเหรอเพราะหนูชอบกินถั่วดำเหรอ
ไม่หมายถึงว่าอันนี้ อันนี้ถั่วด
เยอะ
หนูกินรสไหนลูก
ำอันนี้รสอะไรบ้างคะ
อ๋อ
เอาสองอันได้ปะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
พ่อไฟอันใจเจ้าสามร้อยเด้อ
น้องยาหยีมาจ่ายช่วยพี่บอลเหรอ
ผู้ใดมาเอาในยอดสามร้อยนี่เจ้าให้เพิ่นเด้อ
หนูมากินเดี๋ยวหยิบเอาอีกสองอัน
ขอบคุณพี่เจมส์บอลค่ะ
ขอบคุณ โอ้ยอย่าปาก
ขอบคุณพี่เจมส์บอลเลี้ยงไอติมพวกเรา
ฮะ
ขอบคุณพี่เจมส์บอลเลี้ยงไอติมค่ะขอดูในถัง
พ่อเบิร์ดถังนี่เท่าไหร่
โอ้ย
หน่อย
มีคนเลี้ยงไอติมใช่ไหม
โอ้โห
มีคนเลี้ยงไอติมใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ ไอพี่จะกินรสยัง
รถทั่วดำ
อ้าว
อุ้ยมากัดถั่วดำเหรอจ้า
ชอบ
อ้าว
เอาใส่ซอง
อันเพิ่นบ่มีเงินจ่ายเก่าท่องให้พ่อเพิ่นโลดเด้อ
มีจักมีจักถ้วยนี่
ขอบคุณนะคะ
มีจักถ้วย
โอ้ย
โอ้อร่อยมากเลย
เอาเร็ว เอาเร็ว
เป็นแซ่บแท้
โบราณ
จักถ้วยแล้วนี่
แกเอาแต่เงินสดดิ
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ
จักถ้วยพ่อนับไปดิ
ไอติม โอ้โห
ถั่วดำถั่วดำ
ไอติมขอบคุณค่ะ
เอาอย่าง
โอ้ย
เออ
ว่ายไปจ้า
เริ่มใจ
หนึ่ง
เริ่มใช่อย่ามาไล่ พ่อพ่อต้องไปพ่อ
พ่อไม่ต้องยับพ่อ
หนูบ่ท่านขึ้นรถ
พ่อเมียนมาทันคืนรักให้มันตายอยู่ละ
ไอบอลเลี้ยง ไอบอลเลี้ยง
จะกินเบอร์ของปี้น่ะ
ไอบอลเลี้ยงเร็วๆเฮ้ย
สอง
เอาขอที่ไข่
สาม
ฮะไข่ก็กินรด
ใส่กินรถ
ห้าหก
พ่อเนี่ยสแกนเนี่ยใส่พ่อ
ขอบคุณนะคะ หนูเอาด้วยนี่
มาแล้วหกอันแล้ว
เก็ต
ใช่ว่าคนที่เลี้ยงไม่เลี้ยง
ขอบคุณพี่เจมส์บอลครับ
อุ้ยมีน้ำด้วย